บนะครับก็วันนี้นะครับก็จะเป็นการ ไลฟ์นะครับมาส่องGDP อเมริกากันนะครับซึ่ง มันออกมาก็ติดลบนะครับติดลบมาแต่ว่าเอ๊ะ พอเราไปดู ตลาดหุ้นนะครับหุ้นอเมริกามันดันเด้งนะครับเอ๊ะแสดงว่ามันต้อง มีอะไรหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวเราเข้ามา จัดกันได้เลยนะครับ โอเค โอเค นะครับ อ่ะ โอเคนะครับก็ก่อนไปนะครับเดี๋ยวเราก็มาดู เครื่องมือก่อนนะครับก็อันนี้จะเป็นตัว labhoon plus นะครับ labhoon plus ก็จะมีต้องเรียกว่า อะไรที่น่าสนใจเยอะเหมือนกันนะครับโดยไอเดียเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่ เราอยากดูหุ้นเนาะนะครับแล้วก็ อยากได้เครื่องมือที่ มันถูกใจเรานะครับแล้วก็หลังๆมันก็มีแนวที่เป็นควอนต์มากขึ้นนะครับอย่างตัว Market นี่ก็จะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าเป็น Market Breadth นะก็คือถ้าเกิดตลาดมันไม่ดีเนี่ยนะครับมันก็ เวลาเทรดหุ้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ตังค์นะฮะ ให้นึกภาพนะครับ คือดังดัชนีเนี่ยมันเป็นถ่วงน้ำหนักด้วยmarket cap นะเพราะนั้นแปลว่าจริงๆแล้วตัว SET 50เนี่ยที่เรา ดูแค่ตัวที่ หุ้นใหญ่แค่นั้นเองนะครับแต่ว่า พอเราอยากรู้สิ่งที่เป็น anatomy นะครับของ ตัวดัชนีมันหุ้นแต่ละตัวแต่ละกลุ่มเงินเข้ากลุ่มไหน ก็เลยสร้างเครื่องมือมานะครับอันนี้เรียกว่าเป็น market breadth นะครับก็คือวัดจากจำนวนหุ้นนะครับที่ เป็นขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะครับ ก็จะเห็นว่า ตลาดขึ้นขึ้นไม่แรงนะครับแต่ว่า หุ้นเนี่ยมันเริ่มตั้งลำกันแล้วนะครับเพราะว่าจำนวนหุ้นที่เป็นขาลงเนี่ย มันหายไปเยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีแรงส่งขึ้นมาจริงๆนะครับตลาดหุ้นก็จะวิ่งค่อนข้างแรงนะครับก็จะเห็นว่า ตัว หุ้นเนี่ยนะครับเริ่มเป็นสีน้ำเงินครับ คือเวลาไล่จะไล่จากสีแดงก่อนเนาะคือขาลงนะครับมาสีน้ำเงินตั้งลำมาสีเขียวนะครับ สีเขียวก็คือ จะเป็นเหมือนเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ แต่ถ้าไปดูในหุ้นเนี่ยนะครับหุ้นที่เป็นขาขึ้นเยอะๆก็จะเป็นพวกหุ้นใหญ่เซ็ต50แล้วก็ ตั้งลำนะครับก็ 44% ก็ถือว่าเยอะมากนะครับแสดงว่าอะไรนะครับแสดงว่าตอนนี้นะครับตลาดหุ้นเนี่ยมันมีแรงซื้อเข้ามาไปอยู่ sector ไหน ถ้าเป็นกราฟ day นะครับก็จะเป็น sector พวก healthcare นะครับ sector พวก healthcare ถ้าเป็นกราฟราย ชั่วโมงนะครับ มันก็จะขยับได้ไวกว่านะครับ ก็ไปอยู่ทางกลุ่ม เทคโนโลยีนะครับ แล้วก็มากลุ่ม Energy นะครับ กลุ่มการเงินนะครับ เอาให้ละเอียดกว่านั้นอีกนะครับ แล้วก็จับลงเข้ามาเนาะนะครับว่าเฮ้ยจริงเงิน มันอยู่ที่ไหนนะครับ ก็คือกลุ่ม Elect นะครับ Professional Service นะครับ แล้วก็ ทางแบงค์นะครับ Engineering ICT นะครับ ก็เริ่มเข้ามานะครับ กลุ่มที่ lagging ที่สุดนะครับ ก็จะเป็นพวก Tourism นะครับ Auto ส่วนกลุ่มที่ ต้องเรียกว่า ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ อย่างกลุ่ม Health เนี่ยก็เริ่มอ่อนแรงเลยนะ ก็คือมันไม่ใช่ผู้นำของ sector รอบนี้แล้วนะครับ รอบนี้เนี่ย เขาก็พยายามไปหา กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ วิ่งมาค่อนข้าง ต้องเรียกว่า ถูกเทนะครับ มาตั้งแต่ต้นปีดีกว่านะครับ อย่างกลุ่ม Elect เนี่ยนะครับโดนเทมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ ก็ดูว่าจะรอดหรือว่าไม่รอดยังไงเนาะนะครับ ไม่ได้เรียงแค่สีเขียวนะครับ ทีนี้มันจะมีกลุ่มสีน้ำเงินนะครับ สีฟ้าเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มที่ เริ่มขยับตัวนะครับ ขยับตัวที่ไหน ก็ พวก Conmat นะครับ กลุ่มขนส่งนะครับ น่าจะ AOT แหละนะครับ กลุ่ม Health อย่างตัวนี้ Conmat จะเห็นว่าสีเขียวเนี่ยนะครับ สีเขียวอ่ะ มันมีแค่ 35% แต่ว่าสีน้ำเงินนะครับ มันมีมากกว่านะครับ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่า กลุ่มนี้นะครับ น่าจะเป็นกลุ่มที่ เฮ้ยอาจจะวิ่งต่อไปก็ได้นะครับ ก็มาดูเนาะว่า มันวิ่งมาจากอะไรนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะครับ Decon DRT นะครับ ที่มันต้องมีอะไรนะครับ หรือว่า อย่างกลุ่มที่สีเขียวเพิ่งเข้าระบบวันแรกนะครับ อย่างตัวปูนซีเมนต์ไทยนะฮะ อันนี้งบออกมานะครับกำไรก็หายไป 40% นะครับ ก็ต้องเรียกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนี่ย แล้วก็เรามีเรื่องของตัว gross profit margin นะครับ ถ้ามันลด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 เนี่ยแปลว่า ตัวงบเนี่ยนะครับเขา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันนี้ PE 18 นะครับ ก็ ไอ้ของตลาด 18 นะครับ ของ ปูนแค่ 10 เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดไป PE forward นะครับ ก็ปีหน้าอยู่ 11.2 นะครับ ก็ถือว่าไม่ ไม่แย่นะครับ แต่ปีนี้งบอาจจะไม่สวยเนาะเพราะน้ำมันขึ้นแล้วก็ มันก็ไปถูกกดต้นทุน แต่ว่า ถ้าปีหน้านะครับ ปีหน้าเริ่มฟื้นขึ้นมาก็ ถือว่าใช้ได้นะฮะ งบออกนะครับ ต้องเรียกว่าแย่มากนะครับ งบแย่มาก แต่ว่า ตัว ราคาพี่ปูนนะครับ ก็ยังไม่ลงเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่า มีแรงนะครับ มีแรงที่แข็งแกร่งนะครับ นี่ดูในกราฟ week นะครับ ก็ขึ้นแล้วก็ลงพยายาม ตั้งลำนะนะครับ ก็ถือว่าเนี่ยตรงนี้ก็จะขีดนะครับ ขีดแนวต้านมาให้นะครับ ก็ถือว่า สะดวกนะครับ คือถ้าเกิดเบรกแนวนี้ไปได้ปุ๊บ มันก็จะไปอยู่แถวแถวโซนนี้นะครับ โอเคเราก็ตี auto มาให้นะครับ แล้วเราก็ เอาไปตั้งเนาะนะครับ ตั้งการแจ้งเตือนได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เราเริ่มเห็น action ของตลาดอะไรบางอย่างแล้วนะครับ ว่าเฮ้ย ตลาดเนี่ยมันมี ภาพนะ ของอะไรที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็เป็นต้องเรียกว่า จุดที่สำคัญนะครับ ตัว อันหนึ่งได้เลยทีเดียวนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเรามาดูตัวเลขสหรัฐนะครับ ดูที่ไหนนะครับ ก็เว็บนี้นะครับ Bureau of Economic Analysis เลยทีเดียวนะครับ ก็คือ bae.gov นะครับ ก็เป็นเว็บของ รัฐบาลสหรัฐกันเลยทีเดียวนะครับ Personal Income Outlay นะครับ ดูซิ รายได้เป็นยังไงนะครับ ก็จะ มีตัวเลขมาให้นะครับ ว่าตัวเลขอยู่ที่ เท่าไหร่นะครับ มีการเพิ่มขึ้นลดลงอะไรยังไงนะครับ PCE ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ Price Index นะครับ ก็ยังเพิ่มสูงขึ้นอยู่นะครับ ถ้าเกิด ไม่รวมอาหารแล้วก็พลังงานก็ยังเพิ่มสูงขึ้นอยู่นะครับ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่า ราคาเนี่ยนะครับยัง เงินเฟ้อนะครับในฝั่งผู้บริโภคก็ยังไม่จบ แต่วันนี้สิ่งที่เราน่าสนใจก็คือตัว นี้เนาะนะครับ ก็คือตัว GDP ของไตรมาส 2 นะครับ ติดลบ เอาจริงติดลบก็คือติดลบมา 2 ไตรมาสแล้วนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่ น่ากังวลนะครับ ตึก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  โอเค นะครับ personal income outlay นะครับ ตึกตึก Pareto ratio 2022 นี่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  นะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างนะครับ ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ News เอ๊ะเดี๋ยวนะ เข้าไปตรงไหนวะ นี่ GDP นะครับ ก็ จิ้มเข้าไปนะฮะ ถ้าสังเกตนะ นี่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  ลดลงมา 2 ไตรมาสติดนะครับ ก็อันนี้เขาเรียกว่าเป็น technical recession นะครับ ก็คือ มัน ก็เศรษฐกิจไม่ดีนั่นแหละนะฮะ ว่ากันตามตรงนะครับ โอเค แล้วก็เขาก็จะมีตัว paper มาให้อ่านนะครับ ตึกตึกตึก นี่ full release table นะฮะ โอเค ก็ถือว่า GDP เนี่ย ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูที่ดูตัวเลขนะครับ ก็บังเอิญ เปิดไว้พอดีนะครับ โอเค จุดที่น่าสนใจนะครับ เขาก็จะมา ทำเป็นตารางมาให้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ โอเค เห็นว่ารอบนี้นะครับ ถ้าไปดูตัวเลข เพียวๆเลยเนี่ยนะครับ เราก็เห็นภาพว่า GDP ก็ลงมา 2 ไตรมาสติดนะครับ ลงจากไหนนะครับ ก็คือความ การบริโภคนะครับ ตัว consumption ก็ drop ลงนะครับ ทั้งตัวสินค้า แบบคงทนแล้วก็ไม่คงทนกันเลยทีเดียว แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่า ผู้บริโภคเนี่ยนะครับ เขา ชะลอนะครับ ชะลอการใช้จ่ายลงนะครับ ส่วนผู้ผลิตเป็นยังไงนะครับ ติดลบ 13 นี่คือชะลอการลงทุนไปด้วยเลยนะครับ ทั้ง สินทรัพย์ถาวรนะครับ นี่สินทรัพย์ถาวรทั้ง non residential นะครับ หรือว่าที่ไม่เกี่ยวกับบ้านนะครับ ลงหมดนะครับ แล้วก็ ตัวที่เกี่ยวกับบ้านนะครับ ก็ ลงไปด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนการ export import นะ เราเห็นว่ายอดการ import เนี่ย หายไปเยอะนะครับ ทั้งตัวสินค้าแล้วก็บริการนะฮะ อันนี้มันแสดงให้เห็นอะไรนะครับ มันแสดงให้เห็นว่า ตัว ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยนะครับ เขาเริ่ม เรื่องยังไงนะครับ มีการนำเข้าลดลงด้วยนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ไปที่อเมริกานะฮะ แสดงว่ายอดการส่งออกของเราไปอเมริกาเนี่ยนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะ ลดลงไปด้วยนะครับ ในฝั่งของรัฐบาลนะครับ ก็เริ่ม drop ลงไปด้วยเหมือนกันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่า พอเขามาดูเรื่องของการว่างงานเขาบอกว่า มันก็ชะลอนะครับ แต่ว่าการว่างงานเนี่ยมันยัง ไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีอยู่ 2ฝั่งนะครับ คือถ้าเป็นฝั่งของเฟดเขาบอกว่าเอ้ยยัง ได้อยู่เนี่ยชะลอเล็กๆโธ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> เนี่ยปีที่แล้วฐานสูงใช่ไหมนะปีนี้ก็ drop ลงไปหน่อยนะครับ เศรษฐกิจชะลอตัวการว่างงานยังดีอยู่นะครับเฟดก็จะมองประมาณนี้นะครับ มองโลกแง่ดี ก็ แปลว่าอะไรนะ ถ้าเฟดมองแบบนี้แปลว่าเขาก็จะมองว่าถ้ายังมีเงินเฟ้ออยู่นะครับ เขาก็สามารถที่จะ ขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ไปได้ต่อนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้นะครับก็มาดู หลายๆคนนะครับ อันนี้วิธีเข้าไปก็ เข้าไปอันนี้นะครับ ก็เป็น US Recession Dashboard นะครับ แล้วก็จะมีของ คนนี้นะครับ นี่ ก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับ ของ Franklin Templeton นะ เขา ก็ดีนะครับทำให้เราอ่านก็จะเอา คัดเลือกตัวแปรนะครับ ที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับ recession นะครับ มาให้เราดูนะครับ ก็อย่างเรื่องของการหาบ้านนะครับ การว่างงานเป็นยังไง ฝั่งของ consumer เนาะนะครับ ยอดขาย ยอดค้าปลีก โอเค มันก็สอดคล้องนะ อันนี้ของเดือน June เนาะนะครับ 4 5 6 ก็คือจะตรงกับไตรมาส 2นะครับ ไตรมาส 2 พอดีนะครับ ก็ drop ลงนะครับ แล้วก็เรื่องของการผลิตนะครับ ตัว ISM นะครับ เนี่ยราคา commodity นะครับ เริ่ม คือน้ำมันขึ้นแรงๆเนี่ย คนก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ แล้วก็ ISM นะครับ นี่ก็คือเป็นเรื่องของ ดัชนีคำสั่งซื้อนะครับ ของผู้จัดการฝ่ายผลิตก็ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วน ตลาดการเงินนะครับ ต้องเรียกว่า มองภาพแย่นะครับ มาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ ทั้ง เฟดบอกว่าจะลด Money Supply นะฮะ เกิดไอ้นี่ขึ้นมาด้วยนะฮะ yield curve ก็ไม่ค่อยดี credit spread ก็ credit spread นี่คือส่วนต่างนะครับ ระหว่างดอกเบี้ย พันธบัตรรัฐบาลกับ เอกชนนะครับ คือถ้าเกิดไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย ดอกเบี้ยมันก็จะถ่างกันเยอะนะครับ จริงๆ yield curve เนี่ยมันน่าจะเป็นกากบาทได้แล้วนะครับ ก็ต้องเรียกว่าตลาดการเงินน่ะคือ มองภาพของ recession ไปแล้วนะครับ แล้วก็ ในภาคของตัวเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ เอาจริงก็คือตัว real sector ก็เริ่มชะลอนะครับ เพราะฉะนั้น ความเสี่ยงในเรื่องของเงินเฟ้อก็จะเริ่มน้อยลงนะครับ มาดู trading นะครับ economic นะครับ economic กันบ้างว่า เป็นยังไงนะครับ ถ้าไปดู GDP นะ จีนก็ลบ 0.9 นะ China นี่ หนักเลยนะครับ ถ้าไปดู QOQ ก็ไม่ค่อยสู้ดีกันสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ current account นะครับที่ของไทยก็มีปัญหานิดนึงนะครับ ก็คือ ตัว พอน้ำมันขึ้นแล้วเรายังขาดดุลการค้าอยู่นะครับ ก็เลยเห็นภาพของ ตัวเงินทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับ ก็เริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อาจจะต้อง ระมัดระวังนะ แต่ว่า พอเรามาดูตัว ในเรื่องของกราฟนะครับ เราจะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไม ชาร์ตมันเริ่มเด้งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เป็น ตัวดัชนีกันนะครับ โอเค ไอ้นี่ตัวนี้ใหม่กำลังคิดเลยนะ MACD volatility นะ คือ เขาเอาตัว price เนี่ยนะครับ มาทำให้มัน normalization กันนะครับ ทำ normalization แล้วก็คือ เอาค่าเฉลี่ยนี่แหละนะครับ แล้วก็ถูกหารด้วยค่าความแปรปรวนนะครับ อันนี้แต่ว่าเขาไป normalize ด้วยค่า ATR นะฮะ โอเค เพราะนั้นมันก็คือ ค่าเฉลี่ย ต่อค่าความผันผวนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งมัน สูงมากๆ ก็ดูแบบ MACD นั่นแหละนะครับ แต่ข้อดีคือมันทำเป็น normalize มาแล้ว มันเป็นเนี่ย 0นะครับ แล้วก็ 50 นะครับ แล้วก็ 100 นะครับ คือถ้าเกิดอยู่ตรงกลางๆ นี่คือมีเทรนแหละนะครับ แต่ว่ามันผันผวนน้อยนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดขึ้นไปสูงๆนะครับ หลุด100ขึ้นไปก็แสดงว่า ตลาดช่วงนั้นน่ะมันมีเทรนด์มีความผันผวนพอดีนะครับ โอเค NASDAQ นะ NASDAQ มาดูหุ้นที่เป็นหุ้น tech ก่อนนะครับ ตึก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  NASDAQ นี่ ดัชนี NASDAQ นะครับ หุ้น NASDAQ ดัชนีNASDAQ Composite จะมี 2 อันนะครับ NASDAQ 100 ก็คือหุ้น tech ล้วนๆเลยแหละนะครับ NASDAQ Composite ก็คือเอามันทั้งตลาดขึ้นมานะครับ เฮ้ยมันเริ่มมีการเด้งนะครับ สังเกตนะว่า เอ้ยเศรษฐกิจตัวเลขออกมาติดลบนี่มัน recession นะเว้ยนะครับ แต่ตลาดบอกก็ ไม่กลัวแล้วนะครับ ไม่กลัวแล้ว เพราะว่ามัน มันลงมาตั้งแต่ ธันวาปีที่แล้วแล้วนะฮะ เขาบอกว่าเอ้ยกูไม่กังวลแล้วนะฮะ นี่ยังไงเศรษฐกิจลงแล้วนะครับ คุณจะไป กลัวอะไรเล่านะครับ เขาก็บอกว่า เนี่ยเดี๋ยวพอเศรษฐกิจไม่ดีใช่ป่ะนะครับ เดี๋ยวเงินเฟ้อนะครับ มันก็ ลงของมันเองนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเพิ่งเบรกมา แล้วก็ความผันผวนในส่วนที่เป็นขาลงนะครับ ก็เริ่มน้อยลงน้อยลงนะครับ ก็ถือว่าเป็น จุดที่ใช้ได้นะครับ มาดูหุ้น NASDAQ นะครับ ที่เป็นร้อยนะครับ ตึกตึกตึก นะครับ มาดูที่เป็นหุ้นเทคไปก่อนนะครับ เนี่ย ร้อยก็คือหุ้นร้อยอันดับแรกนะครับ ก็หุ้นใหญ่นะครับ ก็ฟื้นขึ้นมาเยอะ แต่เราต้องดูเป็นบางตัวนะครับ อย่างตัวที่ น่ากลัวหน่อยก็คืออย่างหุ้น เมตานะครับ ซึ่งไม่มีความเมตตากับนักลงทุนเลยนะ เพราะว่า ตัวรายได้ของเขาเนี่ยกำลังลดลงนะครับ ตัว Netflix นะฮะ ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ตัว จำนวนลูกค้านะครับ ก็เริ่มลดลงลดลงนะครับ ประมาณนี้ก็ ชีวิตนะครับ ก็แลดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่า หุ้นอย่าง Amazon อะไรเงี้ยนะครับ ก็ยังพอไปได้นะฮะ โอเค ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะไปยังไงต่อ แต่ว่าถ้าดูจากการ take action เนี่ย เราจะเห็นภาพว่า เขาไม่ค่อยกลัวนะครับ เรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจกันแล้วนะครับ เพราะนั้นแปลว่าณจุดนี้นะครับ เราก็ อาจจะเป็นจุด rebound นะครับ ที่สำคัญนะครับ คือถ้าเกิดเขา ไปต่อได้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่า เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เนี่ยฮะ เราเห็นตัว ดัชนีพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ คือ ตั้งแต่หลุดเส้น 50 วันมานะครับ ก็ไม่ นี่ ถ้าดูเทรนยาวนะครับ ก็คือ เราจะใช้เส้นนี้นะครับ ก็คือตัว 50 นะครับ แต่เป็น 50 สัปดาห์ ซึ่งมันหลุดออกมานะครับ ก็ น่ากลัวอยู่นะครับ แต่ว่าจุด ที่น่าสนใจคือตรงนี้นะฮะ MACDV เนี่ยนะครับ ดูในแง่ของความผันผวนเนี่ย มันลงมาในโซนผันผวนเยอะแล้วนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าถ้าเข้าตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นจุดที่ ค่อนข้างได้เปรียบพอสมควรนะครับ ถ้ามองในแง่ของ ความผันผวนนะครับ จริงๆความผันผวนมันก็คำนวณเมื่อเทียบกับ14 วันที่ผ่านมานะครับ คือมันใช้ ATR ค่าเฉลี่ย 14 เพราะนั้น ถ้าไปดูตรงแถวๆนี้มันผันผวนน้อยไงนะครับ เพราะนั้นเวลามันลงมาตรงนี้นะครับ มันก็เลยเป็น จุดที่ ผันผวนเยอะกันไปนะครับ ผมว่าเฮ้ยมันก็ใช้ได้อยู่นะครับ จังหวะที่มันลงมาตัดข้างล่างเนี่ยนะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ จุดกลับตัวที่น่าสนใจเลยนะครับ คล้ายๆเหมือนการ พยายามที่จะเปลี่ยนแนวโน้มนะ ผมว่าตรงนี้เป็นจุดที่ดีนะครับ โอเค ก็หลักๆนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีคำถามอะไรไหมฮะนะครับ โอเค ไม่มี นะครับ ไม่มีนะครับ เราก็ดูหุ้นของเราไปเรื่อย ทีนี้เราก็มาดูแหละนะครับ ปกติผมจะมานั่งดูตรงนี้นะครับ ว่าเอ๊ะมันมี sector หรือว่ามีกลุ่มอะไรที่น่าสนใจนะครับ อีกเครื่องมือหนึ่งก็คือเรื่องของตัว screener นะครับ สงสัยวันนี้วันหยุดยาวเนาะนะครับ คนก็ อาจจะ หายไปหน่อยนะครับ นี่ฮะเรียงตาม โมเมนตัมไปซะเลยนะครับ medium ก็คือ หุ้นที่แรงนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ มีอะไรที่น่าสนใจเราจะเห็นหุ้นที่เป็น หุ้นบรรจุภัณฑ์นะครับ มัน วิ่งมาค่อนข้างแรงนะครับ อย่าง SPAC ก็คือเขาก็มองเรื่องของต้นทุน พอน้ำมันลงเม็ดพลาสติกลงนะครับกำไรก็ อาจจะปรับเข้ามาได้มากขึ้นนะครับ หุ้นดีนะครับ อันนี้ก็ ต้องเรียกว่ารับลูกค้าพวกต่างชาตินะครับ โอ้ยกราฟสวยดีจังนะครับ คือถ้าเกิด ขยับต่อเนี่ยก็ ถือว่าเป็นขาขึ้นที่น่าสนใจนะครับ ตึกตึกตึกเอ้าโอ้โรงพยาบาลนะครับ รู้สึกโมเมนตัมโรงพยาบาลเริ่ม drop ลงมาพอสมควรนะครับ อันนี้เป็น Print C นะครับ ก็ถือว่าเริ่มกลับมาใช้ได้นะฮะ โรงเรียนมหัศจรรย์นะครับ ตัว SISB นะ เป็นยังไงนะฮะก็ เริ่ม drop มาใช้ได้นะครับกราฟเบรกมาสวยเลยนะครับ เฮ้ย MTC มาติดเลยเนี่ย หายไปนานมากเลยนะ คือสินเชื่อมันก็โตดีนะมันก็ไม่ได้ แย่อะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ ตั้งฐานรูป W นะครับแล้วก็ เพิ่งขยับกลับมานะครับ มาลองดูในแง่ความผันผวนบ้างสิ อ๋อเพิ่งตัดมาเลยนะเนี่ยนะครับ นี่ ก็เพิ่งตัดก็เป็นจุดที่ จุดกลับตัวที่น่าสนใจนะครับเป็นจุดกลับตัวที่น่าสนใจก็คือ เป็น จุดกลับตัวแบบในแง่ความผันผวนขาลงมากเลยนะครับ ดีฮะนะครับก็ โอเค นะครับก็วันนี้นะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจนะครับโปรแกรมก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ